จากเหตุการณ์คนขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างใช้มีดจี้คอนักศึกษาหญิงก่อเหตุหวังคุกคามทางเพศด้านผู้จัดการโรงแรมเปิดเผยข้อเท็จจริงเด็กวิ่งมาขอความช่วยเหลือบอยพนักงานช่วยจนรอดปลอดภัย จากกรณีนายสมศักดิ์แจ้งสัตว์คนในคลิปที่ขับวินจักรยานยนต์รับจ้างก่อเหตุใช้มีดคัตเตอร์จี้คอเด็กนักเรียนหญิงวัย สิบหก ปีเข้าม่านรูดเพื่อนแฉมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเมื่อช่วงเย็นวานนี้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.คลองตันและตำรวจกองกำกับการสืบสวนนครบาลห้าจับกุมนายสมศักดิ์แจ้งศาสตร์ผู้ขับขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างได้แล้วที่วัดแห่งหนึ่งย่านถนนอ่อนนุชเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจากการสอบปากคำให้การรับสารภาพว่าตั้งใจอยากจะร่วมหลับนอนกับนักเรียนหญิงคนดังกล่าวแต่ไม่สำเร็จล่าสุดในวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่มายังซอยภูมิจิตถนนพระรามสี่แขวงพระโขนงเขตคลองเตยได้สอบถามข้อเท็จจริงกับผู้จัดการโรงแรมในซอยดังกล่าวทำให้ทราบข้อเท็จจริงว่าในวันเกิดเหตุคนร้ายไม่ได้ต้องการที่จะพาหญิงสาวเข้าโรงแรมแต่อย่างใดแต่กลับพบว่าหญิงสาวรายดังกล่าววิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือที่บริเวณด้านข้างโรงแรมผู้จัดการโรงแรมเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องตะโกนเสียงดังจากนั้นเจ้าหน้าที่ภายในโรงแรมได้ออกมาดูและเข้าให้การช่วยเหลือจากนั้นพาเข้ามาหลบภายในโรงแรมก่อนที่จะโทรศัพท์เรียกอาสากู้ภัยเพื่อมาปฐมพยาบาลในเบื้องต้นค่อยนำตัวส่งโรงพยาบาลและสน.คลองตันต่อไป
พอประมาณสี่โมงเย็นนะประมาณคร่าวๆนะครับมีเสียงผู้หญิงร้องมาจากทางด้านด้านข้างของโรงแรมเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ของเราพนักงานต้อนรับเนี่ยได้ยินเสียงก็เลยออกมาช่วยออกมาดูนะเห็นมีน้องผู้หญิงเนี่ยแต่งชุดนักเรียนวิ่งมาทางนี้ก็เข้ามากอดกอดกับพนักงานเสร็จแล้วพนักงานของเราก็ช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้เข้าไปนั่งที่ในโรงแรม ก็มี มีเลือดอาจจะว่าหกล้มหรือโดนมีด บาดลักษณะแบบนี้พอช่วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> พนักงานของเราเนี่ยก็ โทรเรียกเกี่ยวกับพวกอาสา เขาก็มาช่วยปฐมพยาบาลทำพวกบาดแผล
อืม
เสร็จแล้วก็นำตัวน้องผู้หญิงเนี่ยไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปที่สอนอ
อืม
ครับ
จากการสอบถามเบื้องต้นคร่าวๆน้องว่ายังไงบ้างคะตอนช่วงเกิดเหตุ
ครับ ก็ตามที่ผมดูในในรูปก็น้องจะตกใจ
อืมค่ะ
นะ ร้องไห้ตลอด แล้วทางพนักงานของเราก็ช่วยกันปลอบ
แล้วตัวผู้ก่อเหตุตอนนั้นพนักงานบอกว่ายังไงบ้างคะลักษณะ
ก็เห็นเขายืนอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วหลังจากนั้นเห็นคนมาเยอะๆเยอะๆเขาก็หลบไป
อืม
ไม่รู้ไปทางนี้หรือว่าไปทางนี้ผมไม่ได้ถาม
เขามีตะโกนไหมว่าเริ่มแบบเอ้ยอย่ามายุ่งนะเรื่องของ
จะ
มีมีตามในคลิปตาม
อ๋อตามในคลิปเลย
ครับเพราะว่าเจ้าหน้ามีคนที่เขาถ่ายจากข้างบนของอ่า อัสสัมชัญเขาถ่ายที่จะเห็นอยู่ด้านข้างตรงนี้โรงแรม
อ่าแล้วเมื่อกี้เอ่อจากการจากการสอบถามในคลิปอะค่ะที่บอกว่ามีการพาเข้าโรงแรมตรงนี้จริงหรือไม่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะคะ
ไม่จริงครับไม่จริงครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ดูว่า
อืม
คนงานของเรานี่ได้ช่วยเด็กหรือว่า วินมอเตอร์ไซค์พาเด็กเข้ามาโรงแรม
ถัดมาไม่ไกลจากโรงแรมพบตึกอพาร์ตเมนต์ซึ่งทราบว่าเป็นที่พักของผู้ก่อเหตุทีมข่าวจึงสอบถามถึงเหตุการณ์กับป้าแม่บ้านโดยป้าแม่บ้านคนดังกล่าวเล่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนแรกป้าคิดว่าเด็กนักเรียนตีกันมีการขัดขืนดึงกันไปดึงกันมาระหว่างเด็กผู้หญิงกับผู้ชายจนกระทั่งเด็กผู้หญิงสามารถสะบัดหลุดและหนีออกไปได้ส่วนเรื่องยาเสพติดป้ายังไม่เคยรู้เรื่องแต่ป้ามีความสนิทคุ้นเคยกับลูกชายทั้งสามคนกับผู้ก่อเหตุซึ่งมีความน่าสงสารบางวันไม่มีข้าวปลากินป้าก็ต้องเอาข้าวมาให้กินป้าไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้แล้วจะก่อเหตุแบบนี้ขึ้นได้
ป้าคิดว่านักเรียนทะเลาะกัน
อืม
เพราะว่าวัยรุ่นจะเถียงกันประจำใช่ไหม
อา
แล้วป้าก็ไม่สนใจไง แล้วทีเนี้ยมันบังไว้ตรงนั้นด้วย
อา
เขาไปอยู่ตรงนั้นกันด้วย ก็เลยไม่เห็น
อะฮะ อา มัน เขา ต ตะโกนเสียงดังกันว่าไงคะป้า?
ไม่ ผู้หญิงไม่ได้ร้องหรอกนะ
อืม
คงจะตกใจอ่ะ
อืม
อืม
แล้วผู้ชายอะ เสียงผู้ชาย
ผู้ชายก็ไม่ดัง
อืม
ลักษณะเป็นยังไง เป็นฉุดกระชากเหรอคะ หรือว่ายังไง?
ก็เขาคงจะขัดขืนกันอะ
อืม
คงจะดึงไปดึงกันมานะผู้หญิงคงจะไม่ยอมอะ
อืม
อา
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อคะ?
ก็เขาก็ลากกันไปตรงนู้นแหละ แล้วป้าก็ไม่เห็นเสื้อวินนะ ไม่เห็นผู้ชายเห็นแต่ผู้หญิง
อืม
แล้วผู้หญิงก็สะบัดหนีไปได้ไปเข้าโรงแรมวิ่งไป
อืม
อืม
นั่นแหละไปขอความช่วยเหลือเขาไปกอดคนแม่บ้านโรงแรมนะไปให้ช่วยที
อืม
อืม
เพราะว่างั้นแหละ
เหมือนป้า ป้าเคยเห็น เคยเห็นคนที่ขับวินใช่ไหมคะ?
ไม่ก็อยู่ตึกนี้แหละ
เหรอ?
ใช่อยู่ตึกชั้นล่าง
เขาอยู่กับใครอะ?
เขาอยู่กับลูกเขาสามคนป้าเป็นแม่บ้านตึกนี้ไง
อืม เคยพูดคุยกับเขาไหมคะ?
ก็เคยค่ะ
ลักษณะเขาเป็นยังไงที่เราพูดคุย?
ก็ ที่ป้าเห็นนะไอ้เรื่องยาเยอะป้าก็ไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าไอ้ความที่พูดคุยเขาดี
อืม ค่ะ
อืม
กับลูกเขาป้าก็สนิทกับลูกเขาไง
อืม
แต่ก็ไม่คิดว่าคนอย่างนี้นะ
ลูก ๆ เขาอายุเยอะหรือยังคะป้า?
สิบสี่สิบสามแล้วก็เก้าขวบมั้งผู้ชายหมดเลยอะแล้ว
อ๋อ อาแล้ว แล้ว แล้วเมียเขาอะคะ?
เมียเขาเลิกกันแล้วก็แม่แม่เด็กก็ไม่มาห้าเลยตั้งนานแล้ว
อืม
เขาเคยมีเหตุทะเลาะวิวาท ลงไม้ลงมือ อะไรอย่างงี้ กับใครไหมคะ?
ไม่มีไม่มีเลยจ้ะตรงนู้นก็ไม่มีไม่เคยเลยไม่มีแหละ
ที่นี่นะ
อืม
ก็ยังไม่เชื่อวันเขาเห็นเสื้อแบบนี้ไม่เชื่อเลย
อืม
แล้วเขาเห็นเห็นเขาพูดกันนะว่าแกเข้ามาตามไปผู้หญิงตามโรงแรมไง
อืม
เข้ามาปั๊บเอารถหนีไปเลยขับรถมอเตอร์ไซค์เขาว่าหนีไปเลย
อืม อืม
อืม
เมื่อวานเขากลับมาที่นี่ไหมคะ?
ที่ว่าเขาตามผู้หญิงไปโรงแรมแล้วกลับมามาเอารถแล้วไปเลย
อา
อ๋อ แล้วหลังจาก
แต่ป้าไม่เห็นนะตอนนั้นแต่คนก็เห็นกัน
อาๆ
อ๋อ
อืม
คนก็เห็นกันก็ประมาณสี่โมงครึ่ง
ตกใจไหมคะ พอเห็นข่าวแล้วว่าเป็นเขา?
ก็ตกใจว่าไม่น่าเป็นคนอย่างนี้
ส่วนทางด้านป้าพนักงานทำความสะอาดเขตคลองเตยซึ่งเป็นคนในพื้นที่ได้เล่าว่าผู้ก่อเหตุมีครอบครัวแล้วมีลูกสามคนส่วนประเด็นเรื่องยาเสพติดเห็นชาวบ้านคุยให้ฟังว่ามีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ป้าไม่ขอพูดเพราะป้าไม่มั่นใจว่าเขาติดยาเสพติดหรือไม่ป้าไม่ขอพูดซีซัวเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะป้าเป็นพนักงานที่ทำความสะอาดอยู่ภายในซอยนี้เคยเห็นเขาขับรถผ่านไปมาแต่ไม่เคยพูดคุยกันซึ่งชาวบ้านยังเล่าให้ฟังว่า ผู้ก่อเหตุนั้นเอาเสื้อวินของพ่อมาขับ หลังจากทราบข่าวก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะเห็นหน้ากันบ่อย ป้าทำตรงนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
แต่ว่าไม่ไม่ไม่สนิทอะค่ะเห็นหน้าอยู่ก็ค่ะ
อะ เขามีเขามีครอบครัวไหมคะป้า?
มีค่ะมี
อืม
มีครอบครัวมีลูกสามคนนะป้าก็ได้ยินมาจากคนอื่นแต่ว่า
อา
จ้ะ
ให้ป้าสนิทกับเขาไม่อะค่ะ
อืม เหมือนเคยได้ยินข่าวว่า
อืม
อาจจะมีเรื่องของยาเสพติดอะไรด้วยไหมคะ?
อืมน่าจะมีมั้งคะ
เคยมีข่าวใช่ไหม?
แต่เห็นคนแถวนี้เขาคุยให้ฟังอะ
เขาคุยว่าอะไรครับอ่ะ
อ้อ
เขาพูดว่าสงสัยจะเป็นเพราะเรื่องยาหรือเปล่าอย่างเงี้ยป้าก็ไม่ทราบนะลูกนะ
อืม อือ
อืม
ว่าป้าก็ไม่มั่นใจ
ฮึ อือ ๆ ๆ
ว่าเขาติดหรือเปล่า ไปพูดซี้ซั้วเดี๋ยว
อืม
ป้าอยู่ในซอยนี้ด้วยกวาดอยู่เดี๋ยวก็
อ๋อ
แล้ว
<laughs>
ป้า
ตอนที่ป้าเห็นเขาเนี่ยเขามีท่าทียังไงคะก่อนหน้าเนี้ยค่ะ
เขาก็ผ่านขับรถผ่านไปผ่านมาป้าก็กวาดถนนอยู่ในซอยนี้จ้ะ
อืม
อัธยาศัยดีไหมคะทักทายไหม
ก็ไม่เคยคุยกันนะ <laughs>
เห็นเห็นบอกว่าป้ารู้จักกับพ่อเขาเหรอหรือป้า
ฮะเปล่าค่ะไม่รู้จัก
อ่ะแล้วแล้วเรื่องเสื้อวินนะคะ
แต่แต่ เห็นเขาบอกว่าขับเสื้อพ่อก็มั้ง
อืม
ป้าก็ได้ยินคนอื่นคุยอีกทีนึง
คนอื่นเล่าให้ฟังใช่ไหมป้า
จ้าแต่ว่าป้าไม่รู้หรอกสาเหตุ
อ๋อวินวินไหนนะป้า
นั่นน่าจะวินข้างในมั้งคะ
อ๋อ
ปิดท้ายด้วยเพื่อนร่วมวินกับผู้ก่อเหตุได้เล่าว่า เจอผู้ก่อเหตุขับวินเป็นเพื่อนร่วมวินกัน เห็นว่าขับบ้างไม่ขับบ้าง เพราะใช้เสื้อวินของคุณพ่อมาขับ ซึ่งเคยพูดคุยกับเขาในบางครั้งคุยกันด้วยเรื่องทั่วๆไป เราต่างคนต่างทำงาน ส่วนเรื่องประเด็นการทำร้ายร่างกายภรรยาก่อนหน้านี้ ตนเองไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แต่เคยได้ยินคนเขาพูดกันส่วนประเด็นเรื่องยาเสพติดก็เคยได้ยินเขาพูดว่ามีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้อง และเรื่องทะเลาะเบาะแว้งก็เคยมีกับคนในวินบ้าง แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นนานแล้ว และยังทราบด้วยว่าน้องผู้หญิงคนดังกล่าวนี้เป็นเด็กนักเรียน และยังกล่าวด้วยว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็กังวลในเรื่องของภาพลักษณ์ของการทำอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์แต่ก็ไม่อยากให้ใครเหมารวมขอความเห็นใจกับสังคมด้วย
เมื่อวานเนี่ยคุณลุงเคยเจอไหมคะ?
อ๋อเจอเขาอยู่ที่วินนี่แหละครับผมก็ขับวินเดียวกับลุงแต่เขามาขับบ้างไม่มาขับบ้าง
ขับวินเดียวกับลุง
อืม เขา เขา เห็นว่าเขาใช้เสื้อของคุณพ่อของเขาไม่ใช่เสื้อ
จ้าใช่ใช่ใช่ครับเสื้อของพ่อเขา
เออ ๆ ปกติพฤติกรรมเขาเป็นยังไงบ้างอะลุง?
ก็ปกตินะก็ไม่เห็นไม่คิดว่าเขาจะทำเขาก็ขับวินก็มาขับบ้างไม่ขับบ้างก็เห็นเขาก็ไม่ได้พูดอะไรก็คิดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ดีๆเป็นแบบนี้ได้ยังไง
ลุงคุย คุยกับเขา เคยคุยกับเขาเรื่องล่าสุดนี่เรื่องอะไรอะคะ?
ผมไม่ได้คุยเรื่องอะไรก็คุยกันปกติทั่วๆไปนะครับมันไม่ได้คุยเรื่องอะไรหรอกเพราะก็คุยทั่วไปเรื่องก็ก็ไม่ได้คิดอะไรไงเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร
อ๋อ
คือเราก็ต่างคนต่างทำงานก็เขาก็อยู่ร่วมวินเฉย
เขา เขามีครอบครัวไหมคะลุง?
ๆครอบครัวเขามีอยู่นะเขามีลูกอยู่สามคน
อ๋อ เหมือนหนูได้ยินมาว่า เขาเหมือนมีการทำร้ายร่างกายเมียเขาด้วย อะไรอย่างเงี้ย จริงไหมอะคะ?
อย่างนี้อย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรไงแต่ว่าก็ได้ยินเขาพูดแบบนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
เหมือน เหมือนกับว่า เขาพยายามที่จะเข้าไป
วินเดียวกันครับ
รับน้องอย่างเงี้ย แบบว่าไปรับ ขอรับเป็นประจำ อย่างเงี้ย เขามีลูกค้าคนอื่นที่แบบไปรับประจำ อย่างงี้บ้างไหมคะ?
อืมมันไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าแต่เด็กคนนี้เขารู้สึกว่า เพิ่งจะรับหรือยังไงแหละผมได้ยินข่าวมาแบบนั้นอ่าเพิ่งเพิ่งจะรับ
แล้ว
ปกติแล้วน้องเขาไป น้อง น้องผู้หญิงอะค่ะ คุณลุงเคยเห็นไหมคะ?
อ๋อเห็นเขาเรียนตั้งแต่เรียนเขาเรียนอยู่แม่มารีเมื่อก่อน
เขามาขึ้นวินที่วินลุงบ่อย
ก็วินมันอยู่ข้างๆแถวแถวบ้านเขาอยู่ในซอยข้างในใช่เพราะซอยวินมันอยู่ข้างใน
ข้าง
อ๋อ
เราก็เมื่อเรา
คุณลุงพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วคุณลุงกังวลไหมว่าแบบ
โอ้มันก็ยังว่าแล้วมันก็เสียหายวินเนาะแต่ว่าจะจะเราไปรวมกันหมดมันก็ไม่ไหวอะนะพูดถึงเราไปคิดอย่างนั้นก็โอ้มันก็ลำบากคนอื่นไปด้วย
ค่ะ
ขอย้อนถามในเรื่องของพฤติกรรมอะค่ะ ในเรื่องของการใช้สารยาเสพติด หรือการขาย หรืออะไรแบบเนี้ย คือมันมีประเด็นได้ยินมาตรงเนี้ย ข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะคะ?
เรื่องอันนี้มันเป็นภายในของเขานะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เปิดเผยหรอกเราก็ไม่รู้เรื่องจริงว่ามันเป็นยังไงแต่เขาพูดกันแล้วก็เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเรื่องแบบนี้มันก็ต้องเออ
อ๋อแต่ลุงอืม แต่ลุงก็ได้ยินเขาพูดใช่ไหม?
แต่ได้ เออเขาก็พูดกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็เห็นเขาก็มาทำงานขับวินทั่วไปโดยปกติอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ
พอเรื่องไม่ดีเขาคงไม่มาพูดหรอกเราก็ไม่ได้ว่า
แล้ว ค่ะแล้วนิสัยโดยส่วนตัวเขามีพฤติกรรมก้าวร้าว หรือโมโหรุนแรง อะไรแบบนี้ไหม เคยเห็นเขามี
อืม
มีทะเลาะกับเพื่อนใน ใน ในวินไหม?
ก็มีบ้างเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนมันนานแล้วมันก็เหมือนไม่ค่อยได้ได้มีเท่าไหร่มันไม่ได้มีบ่อยแล้วครับทะเลาะกันนอกจาก คุยกันบ้างอะไรก็ทั่วๆไปลักษณะแบบนั้น
ทั้งนี้ระหว่างที่ทีมข่าวลงพื้นที่ติดตามข้อเท็จจริงนั้นพบว่าพันตำรวจเอกภพธรจิตมันรองผบกนห้าและรองผู้กำกับสน.คลองตันก็ได้ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อดูแลความเรียบร้อยในเรื่องของถนนหนทางและเส้นทางที่คนร้ายใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนีเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนต่อไปทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน